สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารู้จักประโยชน์ของเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราควรรับประทานเป็นประจำค่ะ ข้อหนึ่ง เม็ดมะม่วงหิมพานต์อุดมไปด้วยทองแดง จึงช่วยบำรุงรากผม เส้นผม ผิวหนัง ดีต่อสุขภาพและผิวพรรณเป็นอย่างมาก ข้อสอง เม็ดมะม่วงหิมพานต์มีกรดไรโนเรอิก ซึ่งช่วยป้องกันโรคไขมันอุดตันในหลอดเลือด ช่วยป้องกันโรคหัวใจ ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด ช่วยป้องกันโรคที่เกี่ยวกับทรวงอกได้ นอกจากนั้นยังมีแมกนีเซียมสูง ช่วยกระตุ้นการทำงานของหัวใจ และช่วยเปลี่ยนน้ำตาลให้เป็นพลังงาน ช่วยป้องกันอาการหมดเรี่ยวแรงได้เป็นอย่างดี ข้อสาม เมื่อเรารับประทานเม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นประจำ จะช่วยป้องกันมะเร็งส่วนต่างๆในร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งมะเร็งลำไส้ใหญ่นะคะ ข้อสี่ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ช่วยเพิ่มความหนาแน่นของมวลกระดูก เพราะมีแคลเซียม ทองแดง แมกนีเซียมสูง จึงช่วยบำรุงกระดูก ฟัน รวมไปถึงบำรุงเหงือก และยังป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุนในผู้สูงอายุได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อห้า เม็ดมะม่วงหิมพานต์มีวิตามิน เอ ในปริมาณที่มาก นอกจากนี้ยังมีวิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก บี เก้า ซึ่งช่วยบำรุงดวงตาและช่วยป้องกันโรคจอประสาทตาเสื่อมได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อหก โพแทสเซียมและแมกนีเซียมในเม็ดมะม่วงหิมพานต์ช่วยในการหดตัวของกล้ามเนื้อหัวใจ สามารถช่วยลดความดันโลหิต และช่วยปรับระดับความดันโลหิตให้สามารถอยู่ในสภาวะปกติได้ค่ะ ข้อเจ็ด เม็ดมะม่วงหิมพานต์มีกรดไขมันดีในปริมาณมาก จึงช่วยป้องกันโรคไขมันตับ และไขมันส่วนเกินในร่างกาย ข้อแปด เม็ดมะม่วงหิมพานต์จะช่วยให้กระบวนการย่อยอาหารมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และยังช่วยแก้ไขอาการบวมน้ำได้ด้วยนะคะ ข้อ เก้า ปริมาณไขมันอิ่มตัวเชิงเดี่ยวที่มีอยู่ในเม็ดมะม่วงหิมพานต์ช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคนิ่วได้เป็นอย่างดีค่ะ ข้อ สิบ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ช่วยในการควบคุมน้ำหนัก โดยการรับประทานเม็ดมะม่วงหิมพานต์เพียงหนึ่งกำมือก่อนมื้ออาหารนะคะ จะช่วยได้ เพราะเม็ดมะม่วงหิมพานต์มีไขมันชนิดดีที่จะเข้าไปแทนที่ไขมันชนิดเลว พร้อมกำจัดไขมันส่วนเกินออกมา และมีเส้นใยที่จะช่วยลดการดูดซึมไขมันได้ดีค่ะ ส่วนท้ายนี้จะขอพูดเพิ่มเติมนะคะ แพทย์ในประเทศอินเดียใช้เม็ดมะม่วงหิมพานต์เลี้ยงเด็กที่มีอายุ หก ขวบขึ้นไปค่ะ เพื่อช่วยให้ร่างกายของเด็กนั้นเจริญเติบโตได้รวดเร็วและแข็งแรงค่ะ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ เราไปหาเม็ดมะม่วงหิมพานต์มารับประทานกันเป็นประจำนะคะ สวัสดีค่ะ